สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดกันในหัวข้อ ขอโทษจริงๆ พระธรรมสุภาษิตบทที่ 28 ข้อที่ 13 มีดังนี้ค่ะ ผู้ที่ปกปิดบาปของตนจะไม่เจริญ แต่ผู้ที่สารภาพผิดและละทิ้งบาป จะพบความเมตตากรุณา ความสุขมีแก่ผู้ที่ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าเสมอ แต่ผู้ที่ทำใจแข็งกระด้างจะตกที่นั่งลำบาก ธรรมชาติบาปของมนุษย์นะคะ มักจะปิดบังซ่อนเร้นสิ่งที่ไม่ดีของตัวเอง แล้วก็กลบเกลื่อน ลบทำลายหลักฐาน ก็เท่ากับเป็นการตั้งใจโกหกอยู่แล้ว ซึ่งมักจะออกมาด้วยคำพูดง่ายๆ หลุดออกมาว่าไม่ เปล่า เสียงสูง ไม่ ในเพลงนะคะที่ได้ฟังมารู้สึกประทับใจของ Elevation Worship and Maverick City เขาร้องเพลง Million Little Miracles ไว้ว่า I've got some scars but that's how you learn ฉันมีรอยแผลเป็นบ้าง ฉันมีรอยแผลเป็นบ้าง แต่นั่นเป็นวิธีที่ให้คุณได้เรียนรู้ว่าอย่าขับรถเร็ว <laughs> ซิ่งมอเตอร์ไซค์ อุบัติเหตุทำให้เป็นแผลเป็นจนกระทั่งทุกวันนี้ แต่ก็เป็นเรื่องเล่าจนทุกวันนี้นะคะ เวลาที่ เล่าให้เด็กๆฟังว่านี่รอยอะไรก็บอกอ๋อซิ่งเยอะไปหน่อย ก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นได้เรียนรู้เป็นหลักฐาน ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะคะว่าความผิดพลาดเนี่ย หรือการที่เราจะจดจำความผิดพลาดนั้นน่ะ เป็นบทเรียนที่มีราคาเสมอ ไม่มากก็น้อย ความผิดพลาดถ้าเรายอมรับเข้าสู่กระบวนการสารภาพ เรียนรู้ทบทวนแล้วก็แก้ไข ทุกคนทำผิดพลาดได้เสมอ ไม่เคยมีคนไหนที่บอกว่าไม่เคยทำอะไรพลาดเลย เพราะฉะนั้นจะมีแต่คนโง่เท่านั้นที่ทำผิดแบบเดิมซ้ำๆ มีตัวอย่างอย่างเช่นที่เราได้ยินในข่าวบ้างนะคะ ที่มีบางโรงเรียนที่ทำอาหารกลางวันให้กับเด็กๆ แล้วก็อาจจะเป็นความผิดพลาดของแม่ครัวที่ทำให้เด็กท้องร่วง จนถึงขั้นต้องส่งโรงพยาบาล ก็ออกมาขอโทษแล้วก็มีการชดใช้ค่าเสียหาย ซึ่งเราก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ แต่สิ่งที่เป็นตัวอย่างดีๆ ก็อย่างเช่น นายกรัฐมนตรีของประเทศแคนาดา นายจัสติน ทรูโดนะคะ เขาได้ออกมาขอโทษที่เขาเคยทาใบหน้าแล้วก็ร่างกายด้วยสีดำ มันเกิดที่ว่ามีคนเอาภาพของเขาออกมาเผยแพร่ ซึ่งเป็นภาพเมื่อ 18 ปีก่อน ผ่านนิตยสารไทม์ชื่อดังของอเมริกา เป็นภาพนายทรูโดทาใบหน้าดำ คอแล้วก็มือเป็นสีดำ และยังสวมผ้าโพกสีขาวกับชุดยาวสีขาว แล้วไปร่วมงานปาร์ตี้ที่โรงเรียนเวสต์พอยต์เกรย์ในแวนคูเวอร์แคนาดา เมื่อปี 1944 ซึ่งตอนนั้นเขาอายุเพียงแค่ 29 ปี แต่สิ่งที่นายกทำนะคะ ก็ได้ออกมาบอกว่า ผมขอโทษจริงๆ ผมเสียใจมากๆ ตอนนั้นน่ะผมน่าจะรู้อะไรมากกว่านี้ ซึ่งในยุคนั้นนะคะ เราไม่ได้พูดกันถึงเรื่องของการเหยียด แต่ทุกวันนี้ สิ่งที่กระทำไปมันเป็นการเหยียดสีผิว ซึ่งสามารถเอามาเป็นประเด็นทำให้นายกรัฐมนตรีจัสตินอาจจะหลุดจากตำแหน่งหรือว่าก่อเหตุอื่นๆขึ้นมา ซึ่งเป็นการทำลายชื่อเสียงได้ แต่เขาก็ออกมายอมรับอย่างแมนๆว่าผมเสียใจผมขอโทษ เรื่องก็ผ่านไปด้วยดี ซึ่งเป็นนายกที่มี ความน่ารักมากนะคะ เราเห็นตัวอย่างดีๆนะคะ เขาออกมาขอโทษด้วยความจริงใจ แล้วก็ เป็นการรับผิดแทนการแก้ตัว ขอโทษแทนการกล่าวโทษ สารภาพแทนการใส่ความ แก้ไขแทนการแก้แค้น คนที่กล้าขอโทษด้วยใจจริงอ่ะ ที่เขาจะกระทำแบบนี้ได้ต้องมีมุมมองที่ดีต่อตัวเองก่อน เขานับถือตัวเองก่อน ยอมรับความจริง คือไม่จำเป็นต้องทำภาพสร้างภาพให้ตัวเองดูดี ดูถูกต้องอยู่เสมอ เพื่อให้รู้สึกดี ซึ่งบางครั้งเราเคยคุย หรือตัวเราเองอาจจะเคยทำที่ความเป็นเด็กที่แบบพยายามจะปกปิดเรื่องบางอย่างว่าหนูไม่ได้เอาไปอย่างงู้นอย่างนี้ พยายามจะทำให้ตัวเองดูดี หรือหาเหตุผลมาสนับสนุนชักแม่น้ำมา5สายก็แล้ว เพื่อให้กลบเกลื่อนร่องรอยแล้วให้รู้สึกว่าโอ้ฉันดีขึ้นนะ ก็แค่ให้ตัวเองรู้สึกดี แทนที่เราจะทำอย่างนั้น เราน่าจะลองหันกลับมาพิจารณาตัวเองอีกครั้งว่า เรายอมรับสิ่งที่เราทำผิดพลาดลงไปนั้นได้ไหม ปรับเปลี่ยนแผนการ ได้ไหม จำไว้ว่านะคะ สิ่งแรกสู่การได้รับการอภัยก็คือการสารภาพ ในสุภาษิตบทที่ 28 ข้อ 14 ตรงนี้ก็บอกว่า ความสุขมีแก่ผู้ที่ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าเสมอ แต่ผู้ที่ทำใจแข็งกระด้างจะตกที่นั่งลำบาก ซึ่งตรงนี้เราเห็นว่าความสุขเป็นผลนะคะ ส่วนเงื่อนไขก็คือผู้ที่ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าเสมอ แล้วการกระทำของเขาก็คือใจที่แข็งกระด้างจะได้รับผลคือ ตกที่นั่งลำบาก เป็นสมการที่มีอยู่ในพระคัมภีร์อยู่เสมอ ความยำเกรง ก็เท่ากับการให้ความเคารพให้เกียรติเกรงใจ ถ้าจะถามกลับมากับพี่น้องนะคะว่า เราทำแบบไหนกับคนที่เราเคารพแล้วก็ให้เกียรติ แล้วเราล่ะรู้สึกได้รับเกียรติเมื่อเราถูกปฏิบัติเช่นไรคะ นั่นล่ะค่ะ เราต้องทำมากกว่านั้นเพื่อถวายเกียรติกับพระเจ้า และความสุขจะเป็นของเราผู้ที่ยำเกรงพระเจ้า ซึ่งคำเตือนก็บอกอยู่แล้วว่าแน่นอนผู้ที่ทำใจแข็งกระด้าง ไม่ยอมสักเรื่องไม่ยอมไม่ได้ ก็จะตกที่นั่งลำบาก และยิ่งลำบากไปกว่านั้นเมื่อความจริงปรากฏ โทษก็อาจจะหนักกว่าการที่สารภาพตั้งแต่ตอนแรก ในปัญญาจารย์บทที่ 12 ข้อที่ 13 ถึงข้อที่ 14 ได้กล่าวว่า บัดนี้ได้ฟังกันมาหมดสิ้นแล้ว บทสรุปก็คือ จงยำเกรงพระเจ้าและรักษาพระบัญญัติของพระองค์ เพราะนี่เป็นหน้าที่ทั้งหมดของมนุษย์ เพราะพระเจ้าทรงพิพากษาการกระทำทุกอย่าง รวมถึงทุกสิ่งที่ปกปิดไว้ ไม่ว่าดีหรือชั่ว เรามาอธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้า ขอให้เรากล้าหาญพอในการยอมรับความจริง ที่จะไม่ปกปิดความผิดของตัวเอง และขอสติปัญญาจากพระเจ้าในการดำเนินชีวิต ที่จะไม่ทำผิดซ้ำอีก แต่จะเรียนรู้จากสิ่งที่เคยทำผิดพลาด และยำเกรงพระเจ้าในทุกมิติของการใช้ชีวิต เราจึงอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ อาเมน ค่ะ หวังว่าพี่น้องจะได้รับประโยชน์จากการฟังคลิปวิดีโอนี้ และทีมสั่งมาบอกว่าถ้าเป็นประโยชน์ก็ให้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ทำอะไรก็ได้ที่จะเป็นการแบ่งพระพรไปให้กับผู้อื่น ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะ แล้วพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ